ครึ่งหลอดจริงๆนะเฮีย
You catch my point?
What the fuck
Oh, great.
เฮีย มึงให้กูอย่างนี้ ไม่ไหวเลยมึงอะ
I'm way ahead.
ชิบหายนิกกี้กูหายอะ
ก็ไม่ได้กลางด้วยฮะไอ้เหี้ยเทมผ้า กลาง ก็โอเคเจ
As the arrow flies.
ถึงเวลาฟอร์สตาร์อย่างรวดเร็วเพื่อจะวิ่งหนีลิกกี้
ทเวน
อย่าเพิ่งหนีลิกกี้
นั่นแหละฮะ
I run like the wind.
นั่น แหละฮะท่านผู้ชมวิ่งดิ
โอ้โหครับโอ้โห
You know nothing unless the Omniscience knows you. Purification!
As the arrow flies.
โอ้โหลิกิอยู่กูไม่ไปก็ได้
Holy shit Holy shit Holy shit Damn that English โอ้
อีจอกอีนิ
ตาย
เจ็บ
ตาย
เจ็บ เจ็บ
ตาย
ไม่โอ้ฮิเกะฮิเกะ
OMG กูกาก
It sound like a gay.